แต่ถ้าเราซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบแพง เราซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบแพงซื้อห้าร้อย
ซื้อที่ห้าร้อย
ซื้อห้าร้อยแล้วก็จ่ายค่าเงินรางวัลถูกด้วยเงินรางวัลมันแค่ล้านเดียว
ค่าเงิน
ถ้าเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบก็ต้องมีล้านล้านห้าอัพ
ค่าเงินพอเป็นนักกีฬา
นักกีฬาเล่นชาย
ได้ได้ไปได้แต่เงินเดือนแถมโค้ชอีกต่างหาก
ไม่แต่แต่นักกีฬามันได้มันได้ห้าร้อยมันก็ได้สปอนเซอร์ก็ให้เขาเบอร์ เริ่มเออแต่ว่า
ต้องแบบมีแววใช่ไหม แต่ก๊อฟนี่ไม่เห็นใครกินเลย
อย่างไอ้หมิวอะไอ้หมิวอะมันก็มันตัวห้าร้อยอยู่แล้วยังไงมันก็ สู้ได้แต่ไอ้มือหนึ่งจีนอะมันตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวพัน
อ่าใช่
มันมาลงรุ่นนี้เพื่อเอาแต้มเฉย
ใช่ใช่
บวกแต้มเพิ่มเป็นรายการ
บวกแต้มเพิ่มไอ้วิวก็เจ็ดร้อยห้าสิบมันลงเพื่อบวกแต้ม
โอ้สู้สู้ยาก
ได้เนี่ยรักษาแชมป์ที่มาเลยไม่ได้สิงคโปร์มาเลย ที่ดับหนึ่งชื่ออะไร
ตอนนี้อินโดตอนนี้อินโด
เอออีโดถ้ามันรักษาไม่ได้ถ้ามันไม่ได้แชมป์รายการที่มือหนึ่งชื่ออะไร
ไทย ไทย
มือหนึ่งเจเดีย
ไม่ไม่มีใครไปเลยงานอินโดก็งานห้าร้อย
ห้าร้อย
ใช่ก็มีแต่อินโดอะไป
มีแต่งานห้าร้อย
นี่วิวที่สองอยู่
อินโดจะมีสองงานงานห้าร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่ไทยเรามันมี สอง สองรอบสอง
ยังไงครับก็สี่
สามร้อยห้าร้อย
สามร้อยห้าร้อย จะอยากเปลี่ยนเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบอยู่
มาแรง
ที่ทำอะไร
ตัง
เท่าไหร่
จริงๆอะตอนแรกมีแค่สามร้อยไอ้ห้าร้อยเนี่ยซื้อมา
สองคนนี้ขอชีสเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเจอลิงเดี๋ยวเรียกนะยังไม่ได้สนามเก็บชุดรอ
เจอได้ได้
เอ๊ะทำไมแข่ง
ทุกอย่าง
อะไรนะก็นี่
เฮ้ยผมจะเจอกันไปจะจะเจอเรา
ให้เล่นมันมันไง
อืมที่มันทุกอย่างที่ไม่เอาที่ไม่เอาเองกันแล้ว
ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบไม่มีตังค์ขอตังค์ที่บ้าน
ถ้าหักเราพอแบบ ไม่พอไม่พอ ขอไม่ขอ
เฮ้ย ตังค์เจ็ดร้อยห้าสิบมันก็ต้อง ดีกว่านี้
เรื่องทางก็ต้องแบบ มาสนามไหน
เหมือนเหมือนแบบมัน เหมือนแข่งในเมืองไทยอ่ะชิงเอเชียสี่ร้อยก็ได้มันเป็น ดับเบิลยู ที ต้องแข่งนั้นนู่นนี่
ไทย
ไม่มีมีเดียว ก็ออกให้เขาซื้อก็ไม่ซื้อกันอ่ะยูเซอร์ก็ไม่ซื้อ
ไม่มีใครซื้อเลย
เพราะนั้นราคามัน เขาบอกมาเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะมึงคิดอย่างนั้นมึงก็คิดไป เมืองนอกเนี่ย เอาให้มาเลยเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยแม่งร้านเงียบ
เออนี่
ทุกแฟน
ก็เคยแบบเป็นฝรั่ง
ที่เขาบอกว่าไอ้ฝั่งโน้นอ่ะทำร้านอะไร ไม่มีใครมา ไม่ได้เหลือขาย ไม่แพง สามหมื่น สามหมื่นไม่กี่วัน อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ หกวัน ไม่มีใครเอาสามหมื่น ไม่เอา ที่ละได้เลย
อยากเจอ ผมเจอพี่แกไปบ่อย จะไปดูกัน เข้าไปดูเขา
บัตรอยู่ในกระเป๋าเต็มทุกวัน แถวหน้าหมดไอ้ไปไม่บอกเจ้าหน้าที่ไม่บอก แถวไอเท่านั้นแถวแถวไอไอแถว วี ไอ พี
แล้วเหรอแล้วเหรอโอ้
แถวนักกีฬานั่ง เต็มทุกภาพ
โยนเนี่ยได้ที่ไม้แบตเวลาเขาโยนแล้วไม่ไปถึงเราเลย
ไม่
เอาข้างตา
ไม่แบกโยนเขาจะไปโยนฝั่งนู้นแต่แถวไอยูอ่ะไปโยนฝั่งคนดูฝั่งอันอันนึงแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยไปโยนทางบ้านนิวยอร์ก
อ่าใช่ใช่
ก็โยนได้สองฝั่ง
สองฝั่ง
ก็เด็กๆไงเด็ก
เกินแปดร้อย
ฝั่งนักกีฬาเนี่ยไม้ไม้แบบ ไม้ไม้โค้ชไทยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ pro player ไม่ใช่ pro player
อ่าฝั่งโอเยอร์อ่ะไปดู
อ๋อฝั่งไอดีไม่ได้ pro player
โยนที่ บ้านนิวยอร์ก
แต่หายากนะนักกีฬาอย่างนี้แต่ว่าอยู่ในวัน
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นกันหมดแจกกันหมด
ไหวไหมคะ
รู้ว่าตัวเองตกรอบก็แจก
แจกไว้ก่อนเอาเอาเอา
เออ เราเริ่มแล้วไอ้เหี้ยของกูอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยไม่เชื่อเชื่อหรอกนะ
อย่างน้อยมีแฟนคลับไงโยนไปโยน
แต่เขาไม่ได้โยนเยอะนี่
ไม้ ไม้ไม้ ไม้ นู่นอ่ะวันสุดท้ายผมได้เสีย
ไม่ไม่ไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่พี่ไอลง
สองยูสี่ยู
ไม่เป็นไรค่ะ
คู่ใคร
เอาชิปพี่ไอมา
คู่ใคร
พี่เป็นผู้อ่านเขานะคะคืนชิปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เรื่องครับ อ่า ที่ตีบ่อยนะครับ คนเก่งเก่งไปเลย มันมีหลากหลายเลยมากเลย
เรื่องแต่ละปัด
ตลปัด
เรื่องแต่ละปัด
มาเฟียสนามแบดนะ เก็บกับใบสี เอ๊ะเก็บกับใบสีไม่ใช่เก็บกับใบสี
ถ้าจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยน
ก็คงไม่หนี เดินไม่ได้ แล้วมันอยู่ดีๆแบบจุดฉีกมาเป็นแบบสีเขียวสีอะไรไม่รู้สีแดงมันที่แบบ แม่งดึงแสงเลย
แดงแดงน่าจะไม่ใช่
มันหลุดโทนมันต้องเป็นโทน ไม่รู้พื้นพื้นอะไรพื้นเก่าเลย ถ้าพื้นใหม่ก็สว่าง
จริงต้องสนามราชการ
ที่แม่งเสริมแสงยาว เปิด
อ่า
ชื่ออะไรไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ผีผีคือไอ้นี่ใหม่ ที่ก่อนถือว่านี่เป็นสนามข้างนอกไง
เอาละครับ
เลยขึ้นไป
เดี๋ยวนี้แม่งเริ่มทำ
เขาก็ไปทำใหม่
นี่เคยไปตีสนามหลวง เป็นแนว
ทำได้อะ ชอบตีแบบว่าแบบสีลายแล้วก็เดีย
ตี ตีอะไรก็ได้ที่ลูกไม่ตกพื้นใหม่ แค่นี้ ตีแบบแรลลี่ตี ไม่ไม่บางทีไม่สูสีก็ตีให้มันสูสีอะแต่ว่าตีแบบที่มัน ตีตีไม่ต้องตีได้
เรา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 อันนั้น
แล้วมันคุ้มด้วยถ้าลูกตีให้ลูก
ไม่แพงค่ะโปรหนู
ถ้าลูกสูง นี่ความโดนเท่าไหร่
ถ้า ถ้าสนามก็ไม่แพงค่าลูกไม่แพงสองร้อยที่เขายี่ห้าแล้วนะถ้าสนามจะสตาร์ทเก้าสิบแล้วนะเก้าสิบร้อยหรือแปดสิบ
เราก็ต้องโปรโมทของเขา
ไม่ไม่อยาก
ไม่หมดนี่ตีทุกตัวนี่ต้องโผล่ขึ้นมาหน้าฝีหน้าฝีมันเป็นรังแกคนนู้นคนนี้
อยากไปโปรโมท
นี่ไปสร้าง ไม่มันเป็นกุศโลบายของเขาไปสร้างศัตรูไว้ที่สนามอื่นไงเขาจะไปสร้างศัตรูไว้สนามอื่นแล้วก็ให้คนอื่นเขามาเอาพื้นที่ตัวเองไง
ดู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 
เขาไปสร้างศัตรู
มีคนแค้นมีคน
เออเขาไม่เขาเป็นกุศโลบาย จริงๆมีโอ้ว่าที่ตีบ่อยที่ออกตี เขาคอย จริงโอ้ว่าตี
โอ้โอ้โอ้ ไอโอนี่ ไอโอนี่
ต้องหยุด
เคยตีแล้วผู้ชายตี แล้วจะได้
พี่เจพี่เจกับพี่จิ๋วค่ะ
อ่าพี่
ใจเลยอ่ะ
แล้ววะ